นี่เป็นงาน ในวัด ป่าช้าคนเฒ่า
ไอ้
คึกกึง ฮึกกึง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 
สุดยอดลูกกระเดือกสุดยอด ใครจะมาลูกเอื้อนเด่นเด่นขนาดนี้ไม่มีแล้ว
เสียงดีไหม
แห่งพนักงานรวงข้าว
โอ้โห เจ้าตำรับของทุบันในวันนี้ ขอวัด ป่าช้าเดี๋ยวนี้ ไม่มี อยู่มา
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
ดู
ลูกเอื้อนลูกเอื้อนลูกเอื้อนก่อนลูกเอื้อนก่อน
ฮักกึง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 ฮัก วันนี้ ขอ อ ที่มาในวัดประชา คนนี้ ในรวม ในปีของปีใหม่เถิดเอ้
ยลูกคอต่ออึ๊บ
ย
ฮึบฮึบ
เดือนนี้อะไรวะตัวนี้ เดือนอะไรไหม
เดี๋ยว
ไม่ได้แล้วเจ็บคอแล้วเจ็บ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 คอหมดแล้ว
จัดเจ๊เดือนหนึ่ง อาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
เป็นนี่มากทายก
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
แห่งวัดประชาคนเฒ่า
สังฆังนะมามิ
สิทธิเอกสิทธิเอกด็อกเตอร์สนั่น หวั่นไหว โชคดี
ครับผม
นอนหลับฝันดีพรุ่งนี้
อย่าทำอะไรลูกโบนะ
เออ
อะไรได้
ไปให้แม่บ้านเก็บเลยนะ
เจ็บ ไป
ไปพอตอมก็สงสัยจะปีหน้าเจอกันเนาะ
ปีหน้าแล้วครับปีนี้แหละไปเลยเจอกันได้เลยครับ
อ่ะ
ผมไม่ไปไหนหรอก อยู่นี่แหละ
เอาก็ปีใหม่ก็คือปีหน้าแล้ววะก็อีกแค่วันสองวันนะ โยมพ่อโอ้ยหลวงพ่อเขาเล่นมุกเข้าไปนะ
ไปดีๆนะ อ่ะ
ไปสาธุสาธุ
เจจันเจ
อายุมั่นขวัญยืนโยมพ่อเดี๋ยวเจอกันเด้อ
ครับผม
รับปากลูกพระแล้วนะ
ครับผม
เลิกกินเหล้าปีอะไร
สี่หก
หกสี่
โอเค
ไปไปพักผ่อนนะ
ที่นี่
พักผ่อน
ที่นี่ ก็ไม่มีอ่ะไม่มีสุวรรณเป็นแบบเก่าหรอก
อืม เออมันต้องเป็นแบบเก่าเนี่ย
มาวัด
ไป อาบน้ำพักผ่อนเดี๋ยวลูกพระจะไปส่งน้ำละ
ครับผมครับผม
ไปเดินทางปลอดภัย
โอ้ยเนาะ ที่บอกบ่เห็นดอกที่นี่บ่เห็นสุบรรณดอก